Honda Civic FC เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ปี 2020 แล้วก็ราคาดีมากเลย 569,000 เท่านั้นนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลทผ่อนเนี่ย 9,500 นะครับ มาเป็นบอดี้สีขาวแบบนี้ แล้วก็เข้ามาวันแรกยังไม่ได้ล้างสีให้ดูก่อน ขี้ฟงขี้ฝุ่นรอบคันแบบนี้นะฮะ ใครอยากเห็นแบบเรียวๆนะฮะ มาดูตั้งแต่สภาพแรกรับของเราเลยว่าเข้ามาวันแรกเนี่ยเป็นยังไงไม่มีกั๊กเดี๋ยวบอกที่มาที่ไปของรถคันนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากทราบแล้วก็คันนี้เนี่ย ราคาดีมากผ่อน 9,500 ตัว 1.8 EL Lane Watch มีมาให้ฟังก์ชันให้มาครบ เบรกมือไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านะครับ Lane Watch มีมารายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ พี่ๆตามเข้ามารับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ มีเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับสำหรับตัว Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 นะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเข้ามาราคาดีมากนะครับ 569,000 เท่านั้นเองนะครับ 569,000 Honda Civic FC 1.8 EL นะครับ ปี 2020 คันนี้เนี่ยฟรีดาวน์จัดเต็มเลทผ่อนอยู่ที่ 9,500 นะครับ มาเป็นบอดี้สีขาวด้วย รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย จริงๆเข้ามาเมื่อคืนนะพี่นะ แล้ววันนี้ผมก็รีบมาแต่เช้าเลยนะฮะ มาถ่ายคลิปนี้ก็ผมจะออนช่วงประมาณเย็นๆนะครับ ใครที่ได้รับชมก็จะเป็นช่วงเย็นละนะครับ จะให้ดูก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆ ขี้ฝุ่นเนี่ยรอบคันเลยนะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดล้างสีอะไรเลย ก็มาดูกันก่อนนะว่าเข้าใหม่เนี่ยวันแรกมาแบบเนี้ยมีร่องรอยตรงไหนต้องไปเก็บงานบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วย แล้วก็คันนี้เนี่ยราคาผมบอกเลยว่าตัว EL ปี 20 แล้วราคา 569,000 เนี่ย น่าจะคันนี้คันแรกเลย ราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากปี 2020 ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า บอดี้ผิวพรรณเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันกันนิดนึงสำหรับด้านหน้า ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็ตัวไฟ daylight มีมานะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะสำหรับตัว 1.8 EL แล้วก็ความพิเศษของ EL เนี่ยคือจะได้ lane watch มาด้วยนะครับ ตัวกระจังด้านหน้ามาเป็นแบบโครเมียม ป้ายทะเบียน 3193 นะ ใครที่สนใจโทรมาหาผมแจ้งเลขทะเบียนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าราคานี้จะมีอยู่เพียงแค่คันเดียวที่เหลือที่ผมมีในสต็อกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 589 599 นะฮะตัวเดียวกัน แต่ว่าคันนี้เนี่ยปี 20 ราคา 569,000 โหราคาดีมากนะครับ เส้นสาย สันเหลี่ยมคมตัวรถทุกอย่างพี่ๆดูเลยนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้ม แล้วก็ ส่วนที่จะต้องไปเก็บงานเนี่ยผมเดินดูรอบรถอยู่ประมาณ 2 รอบผมก็ยังหาไม่เจอนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องล้างสีก่อนต้องดูก่อนว่าล้างสีเสร็จแล้วตรงไหนที่มันจะต้องเก็บบ้าง แต่ว่าร่องรอยหนักๆเนี่ยไม่มีนะพี่นะ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยมันก็จะมีแค่รอยประมาณอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวขัดสีตรงนี้ออกอยู่แล้วนะฮะก็เป็นเรื่องเล็ก เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับโครงสร้างต่างๆก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับเป็นโครงสร้างเดิมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแล้วก็ตัว 1.8 EL เนี่ยมาพร้อมกับ LaneWatch นะฮะตัวนี้ นะครับมาพร้อมกับ LaneWatch เรียบร้อย มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับปุ่ม Smart Entry มีมาทั้งสองข้างฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับ ในส่วนของตัวหลังคาด้านบนก็นอกจากขี้ฝุ่นก็ไม่ได้มีอะไรนะรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับเดี๋ยววันนี้ล้างสีแน่นอนนะฮะล้างสีขัดเคลือบสีวันนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เสร็จสิ้นเลยกระบวนการทุกอย่างก็คือมีการสปาภายในด้วยน่าจะอีกประมาณสัก2วันนะฮะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ถ้าเกิดว่าสนใจโทรเข้ามาจับมาจองแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งดำเนินการให้นะครับจะเสร็จเร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ารถที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีคันนี้คันเดียวนะมันมีเข้ามาหลายคันมีทั้ง CRV มี Honda Jazz มีอะไรเข้ามาอีกเพียบเลยเขาก็ทำตามคิวแต่ว่าถ้าเกิดมีลูกค้าจองเข้ามาเนี่ยก็จะรัดคิวเร่งทำให้ก่อนนะครับแต่ว่าคันนี้งานสีน่าจะไม่มีต้องเก็บนะฮะมีแค่การทำความสะอาดแล้วก็สปาภายในให้เท่านั้นนะครับแผงประตูดูได้เลยเดิมสวยไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วก็ตัวกรประตู หัวน็อตไม่มีขยับนะครับบันไดทางขึ้นลงด้านหน้า มาดูกันสักนิดหนึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการขัดอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องขัดเลยนะตรงนี้ขี้ฝุ่นนะ <laughs> ตรงนี้ขี้ฝุ่นนะอ่ะถ้าให้ดูผิวเผินเนี่ยริ้วรอยอาจจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับน้อยมาก เดี๋ยวทำความสะอาดน่าจะเห็นชัดขึ้นว่าตรงไหนจะต้องขัดนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ เครื่องยนต์ R18Z แล้วก็หัวน็อตฝั่งเสาบีนะครับสวยเดิมกลอนประตูเดิม แบบนี้ นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายมาเป็นสีขาว เอี่ยมมากภายในนะฮะภายนอกอาจจะดูมีขี้ฝุ่นเยอะแต่ว่าภายในเนี่ยเอี่ยมสะอาดเลยนะฮะคันนี้เนี่ย ผมขอแจ้งประวัตินิดนึงนะฮะเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานนะพี่นะคันนี้นะครับเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานเพราะว่าเขาจดเนี่ยเสียภาษีในนามบริษัทเท่าที่ผมดูนะพี่นะอ่ะ ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูก่อนอึ๊บ อ่ะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะสำหรับคันนี้นะครับ นี่เสียภาษี 4,000 กว่านะฮะตรงนี้ก็เป็นเสียในนามบริษัทเพราะว่าถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยเครื่อง 1,800 เสียภาษีอยู่ประมาณสัก 2,000 รวมพรบนะครับแต่ว่าคันนี้เสียเป็น 2 เท่าก็แน่นอนนะฮะเสียเรทนี้เป็นในนามบริษัทอยู่แล้วนะครับ 4,100 ด้านในตรงนี้ หัวน็อตฝั่งเสาบี สวยเดิมไม่มีขยับนะครับเดี๋ยวขอเล่าเกี่ยวกับตัวรถหน่วยงานนิดนึงนะฮะสำหรับรถหน่วยงานเนี่ย ข้อดีของเขาเลยนะครับก็เขาจะเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะฮะ ทุกๆ 10,000 กิโลนะฮะอันนี้มันเป็นกฎอยู่แล้วนะครับสำหรับรถหน่วยงานทุก 10,000 กิโลเนี่ยจะเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะอย่างเช่นรถวิ่งมา 100,000 โลนั่นหมายความว่ารถคันนั้นนะมีการเข้าศูนย์ไปแล้ว10 ครั้งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้ประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยมันจะออนไลน์หมดแล้วพี่ๆสามารถเอาตัวสำเนารถเนี่ยไปเช็คที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะฮะเขาจะมีประวัติหมดว่าเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็การเข้าศูนย์เนี่ยชิ้นส่วนไหนที่เสียเนี่ยเขาจะไม่ซ่อมอยู่แล้วนะครับเขาจะทำการเปลี่ยนนะฮะแล้วก็จะมีตัว record ไว้หมดนะครับว่ารถคันนี้เข้าไปทำอะไรบ้างเปลี่ยนชิ้นไหนไปบ้างนะฮะตรงนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะฮะสำหรับรถหน่วยงานถ้าเกิดว่าเป็นรถบ้านก็บางท่านดูแลถึงก็โอเคไปนะฮะแต่ว่าบางคนใช้งานดูแลไม่ถึงไม่เข้าศูนย์ตามระยะนะฮะไปเข้าอู่นอกบ้างหรือว่าไม่ได้ดูแลรักษาบ้างตรงนี้ก็ต้องวัดดวงกันไปแต่ว่าถ้าเป็นรถหน่วยงานแบบนี้นะครับ การันตีให้เลยว่าเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนเช็คได้นะครับ ฝาท้ายเดิมนะสำหรับคันนี้ ซีลเดิม แล้วก็ไฟท้าย part เดิมนะครับตรงนี้จากสแตนเล่ มาดูตัวคานด้านในนิดนึง 1.8 EL นะพี่นะสำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic FC นะครับปี 2020 569,000 เรทผ่อนเนี่ย 9,500 ใครสนใจติดต่อหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างผมแปะเบอร์ไว้แล้วนะครับ 0816563625 จะเป็นการโทรมาหรือ add ไลน์ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย กล้องถอยมีมาให้นะครับแต่ว่าตัวเซ็นเซอร์กะระยะไม่ได้มีมานะครับแต่ว่ากล้องถอยชัดนะเดี๋ยวผมพาไปดูไม่มีเซ็นเซอร์ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ากล้องค่อนข้างชัด ให้ดูผู้โดยสารตอนหลังนะ ภาพรวมประมาณนี้ เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นรถหน่วยงานมาคันนี้ด้านหน้าสะอาดมากแล้วก็ตัวเบาะไม่ค่อยมีรอยยับเท่าไหร่ผมคิดว่าคันนี้เนี่ย น่าจะมีคนนั่งเบาะตัวนี้มากนะฮะมากผมให้ดู รถเข้ามาวันแรกก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะเราก็จะรู้กันว่ารถคันนี้มีการใช้งานมาแบบไหน นะครับ พักแขนสวยเดิมสะอาดนะฮะให้ผมสันนิษฐานนะคันนี้มีผู้โดยสารนั่งตรงนี้บ่อยนะครับแต่ว่าด้านหน้าไม่ได้มีคนนั่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะทุกอย่างนะครับแต่ว่าเรามาดูกันตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็จะเป็นข้อดีนะฮะพี่ๆจะได้ทราบ ประวัติของรถแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นของรถคันนี้ผมให้ดูเบาะ นะฮะดูเบาะตัวหน้า นะฮะไม่มีการนั่งแน่นอนนะฮะดูต่างกับตัวเบาะคนขับเลยเห็นไหมพี่แบบนี้ นะครับต่างกันชัดเจนเลยนะครับก็เป็นรถหน่วยงานอาจจะเป็นผู้บริหารนั่งไหมด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคนขับรถ ประมาณนี้นะครับก็มาให้ดูกันก่อน หัวน็อตฝั่งเสาบีฝั่งคนขับตรงนี้ก็สวยเดิมไม่มีรอยขันไขนะครับกรอนประตูเดิมแล้วก็สติ๊กเกอร์ลมยางตรงนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ แผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คู่หน้านะครับตัวพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า แล้วก็เบาะคนขับนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า ไม่มีดันหลังนะครับปรับสูงต่ำได้แต่ว่าไม่มีดันหลังมาให้แล้วก็มี push start มานะครับกุญแจ smart keyless มี lane watch มาอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถกันสักนิดหนึ่ง มาดูม่านวัดเรือนไมล์แล้วก็เลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลนะครับกับราคาค่าตัว 569,000 เรทผ่อน 9,500 นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับในส่วนของตัว 1.8 EL นะฮะ lane watch ให้มาเวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายก็จะมีตัวกล้องนะครับในมุมอับด้านซ้ายทำงานแบบนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ตัวจอกลางตัวนี้จะเป็นหน้าจอ TFT นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะหุ้มหนังมาแล้วก็มี cruise control มานะครับมีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายต่างๆได้ครบหมดแล้วนะครับไฟหน้าปัดน้ำฝนได้มาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับให้ดูภาพรวมนิดนึงคอนโซลด้านหน้า รถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์แน่นอนดูคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เขาเข้าเช็คระยะมาตลอดนะฮะล่าสุดก็นี่ เพิ่งเข้ามา หมาดๆเลยนะเมื่อ1,000 โลที่แล้วเอง นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อ 1,000 โลที่แล้วก็ไปเข้าต่อได้นะฮะอันนี้เข้า cockpit มานะฮะน่าจะไม่ได้เข้ากับศูนย์แล้วนะฮะแต่ว่ายังไงก็ลองเอาสำเนาตัวรถเนี่ยสามารถเช็คกับศูนย์บริการได้นะครับว่าเข้ามาล่าสุดเมื่อไหร่นะแต่ว่าการดูแลรักษาเนี่ย เขาถึงอยู่แล้วรถหน่วยงานนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าแล้วก็คันนี้ถ้ายังไม่ติดจองเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จเนี่ยผมจะมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมให้ดูกล้องถอยนิดนึงดีกว่า นี่ที่ผมบอกไม่มีเซ็นเซอร์หลังแต่ว่ากล้องถอยเขาชัดมากแล้วก็ ปรับมุมมองได้3ระดับนะครับตัวฐานเกียร์ตรงนี้เนี่ยเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold Econ Mode ให้มาครบนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงสำหรับคันนี้ สักครู่นะฮะ อ่ะ มาเลยหน้าตาเครื่องยนต์ R18 นะครับ ก็คือผมมาแบบเรียวๆเลยนะใบไม้ก็คือยังไม่ได้เอาออกเลยนะฮะแต่จะให้ดูว่าเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมรอยซีลเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับเดิมแน่นอนหัวน็อต โครงสร้างต่างๆนะครับคานหน้า ด้านขวา นะครับเดี๋ยวถัดมาดูคานหน้าด้านซ้ายบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมีการ ล้างนะครับขัดสี แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสปาภายในนะครับ ถ้าพี่ๆมาดูตอนที่ปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นคนละคันเลยก็ว่าได้ นะครับแต่ใครที่สนใจผมฝากไว้ด้วยนะติดต่อเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยน่าสนใจมาก 569,000 เท่านั้นเรทผ่อนเนี่ยอยู่ที่ 9,500 ตลอดสัญญานะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 เลขไมล์ 150,000 โล รถหน่วยงานนะครับใครสนใจก็กิ้งกลางยกหูมาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ